ได้มีโอกาสขับรถผ่านซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า หลายครั้งนะครับ ก็เห็นโครงการ Supalai Oriental Sukhumvit สามสิบเก้า เนี่ยเสร็จแล้วนะ สวยงามแล้วก็ดูคึกคักเอามากๆนะครับ เพราะว่าเป็นโครงการใหญ่อยู่ในทำเลที่เรียกว่าดีเลยทีเดียวนะ เพราะใกล้กับทางออกถนนเพชรบุรี ซึ่งถ้าใครขับรถชำนาญย่านนี้เนี่ยจะรู้ว่าซอยนี้สามารถลัดเลาะออกไปได้เยอะมากหลากหลายเส้นทางเลย ไม่ว่าจะเป็นสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับ โรงพยาบาลสมิติเวช ทองหล่อ เอกมัย หรือย้อนไปทางอโศกประสานมิตรเนี่ยก็เรียกว่ามีเส้นทางให้เลือกใช้มากมายเลย และตรงข้ามกับโครงการเนี่ยก็มี community mall ที่ชื่อว่าทากาทาวนะ และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ใกล้โครงการเพียงนิดเดียว หรือถ้าอยากไปช้อปปิ้งก็ Emporium M Quartier เนี่ยก็แค่ปากซอยเท่านั้นเองประมาณกิโลกว่าๆเท่านั้นนะครับ และที่โครงการเขาก็มี Shuttle Van Service นะครับ ไปส่งที่ปากซอยสุขุมวิท สามสิบเก้า หรือพร้อมพงษ์ให้ด้วยนะครับ จุดเด่นของ Supalai Oriental Sukhumvit สามสิบเก้า นะครับเป็นโครงการที่เสร็จพร้อมอยู่ โครงการโดยรวมเนี่ยออกแบบให้มีเอกลักษณ์สไตล์ตะวันออกที่ร่วมสมัยตามสไตล์ความเป็น Oriental โดยนำศาสตร์และศิลป์ของความเป็นธรรมชาติเข้ามาเป็นหัวใจหลักของการออกแบบ เราจึงได้เห็นพื้นที่สีเขียวโครงการเนี่ยรวมกว่า สาม ไร่ และการออกแบบงานสถาปัตยกรรมในอาคารภายในภายนอกเนี่ยมีกลิ่นอายความเป็นตะวันออกทั้งญี่ปุ่นจีนมาครบเลยนะครับ อาคารพักอาศัยทั้งหมด สี่ อาคารเนี่ยโดยอาคาร A และก็อาคาร B มีความสูง ยี่สิบห้า ชั้น และอาคาร C และอาคาร D เนี่ยจะมีความสูง สามสิบห้า ชั้น รวมยูนิตทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบหก ยูนิต แล้วก็มี แปด ร้านค้าด้วยสำหรับส่วนกลางของตัวโครงการ Supalai Oriental Sukhumvit สามสิบเก้า เนี่ยครับต้องบอกว่าในโครงการเขาทั้งหมด สิบ ไร่ทั้ง สี่ อาคารเนี่ยครับ มันจะมีทั้งหมด หนึ่งพันสี่สิบหก ยูนิตใช่ไหมครับ แต่ว่าในส่วนกลางเนี่ยเขาออกแบบในทุกๆอาคารเนี่ยมีส่วนกลางของตัวเองก็คือส่วนของพื้นที่ที่เป็นล็อบบี้ที่อยู่บริเวณด้านล่างนะครับ แล้วก็ในแต่ละอาคารก็จะมี sky lounge ของตัวเองนะครับ อย่างอาคาร D ที่ผมอยู่ตอนนี้ก็จะมีที่ชั้น R ก็คือชั้นนี้เป็น sky lounge ให้ลูกบ้านมานั่งพักผ่อนมานั่งทำงานอ่านหนังสือนะครับ หรือว่าครอบครัวไหนที่มีลูกๆเนี่ยก็สามารถพาลูกๆมาทำการบ้านที่บริเวณชั้นนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ว่าใน Facility หลักๆ รวมๆเนี่ยเขาจะอยู่ในอาคารที่เป็นอาคารจอดรถ ก็จะมีโซนที่เป็นโซนจอดรถ แล้วก็โซนในส่วนของ Facility ซึ่งจะมีในส่วนของสระว่ายน้ำที่เป็น Infinity Edge Pool เลยนะครับ ซึ่งฟังก์ชันของเขาเนี่ยก็จะมีทั้งสระว่ายน้ำปกตินะสำหรับคุณผู้ใหญ่แล้วก็ครอบครัวไหนที่มีลูกเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นโซน kids pool ให้ด้วยนะครับ อย่างที่เนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเขาจับตลาดกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มคนทำงานในโซนเนี้ยอาจจะมีผู้เช่าต่างชาติที่มีลักษณะของการอยู่เป็นครอบครัว เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีห้องที่เป็นห้อง Kids Room นะครับ รวมถึงห้อง game room นะครับที่เขามีโต๊ะพูลจัดเตรียมไว้ให้ มีโต๊ะบอลนะครับเอาไว้เล่นกันสนุกสนุกกับเพื่อนนะครับ รวมถึงส่วนของฟิตเนสเนี่ยก็มีอุปกรณ์ที่ต่างๆที่เตรียมไว้จัดเต็มมากๆนะครับ ซึ่งอาคารจอดรถเนี่ยเขาให้ที่จอดรถมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือจุดเด่นที่เรียกว่าเห็นได้ชัดๆเลยครับ ครับวันนี้ห้องที่จะมาดูเนี่ยเป็นห้องที่เรียกว่า Oriental Suite นะครับ ห้องแบบ สอง ห้องนอน เจ็ดสิบสองจุดสองห้า ตารางเมตรนะครับ ตัวโครงการเนี่ยเขาเคยมีห้องใหญ่สุดที่เป็น สี่ ห้องนอนแบบ Penthouse นะครับ ซึ่งปัจจุบันนะครับขายหมดเรียบร้อยแล้ว ห้องไซส์ที่ใหญ่ที่สุดในปัจจุบันเนี่ยคือห้องแบบ สาม ห้องนอน หนึ่งร้อยแปดสิบแปดจุดสองสอง ตารางเมตรครับ มาดูในส่วนที่เขาให้มานะครับ ตั้งแต่เราเข้ามานะผมรู้สึกได้โอ้โหประตูทำไมมันใหญ่อย่างนี้นะครับ เขาให้เป็นประตูไม้นะเรียกว่าบานสูงเลยทีเดียว ความสูงของห้องเนี่ยครับอยู่ที่ สาม เมตรนะฮะแต่ว่าดูประตูนะเกือบเกือบชนความสูงเลยนะครับเนี่ยก็เรียกว่าเป็นประตูบานที่ใหญ่แล้วก็สูงมากๆนะครับความน่าสนใจคือประตูเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นซ้ายกับขวาให้อีกด้วยนะเพราะฉะนั้นห้องนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะขนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆนะผมว่าสบายๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เนี่ยเขาติดตั้งตัว digital door lock มาให้นี่ของ Samsung นะซึ่งใช้ระบบ Finger Scan ก็ได้นะครับ Passcode ก็ได้แล้วก็ตัวคีย์การ์ดก็ได้ หรือว่าเกิดแบตหมดเนี่ยก็ยังใช้กุญแจได้อีกด้วย ก็ถือว่าให้มาสเปคดีเลยทีเดียวนะครับเข้ามาในส่วนของพื้นที่นะในตัวห้องเนี่ยเราจะเจอส่วนที่เรียกว่าเป็น dining area ก่อนเลยนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับซึ่ง dining area ของเขาเนี่ยสามารถวางโต๊ะทานข้าวเนี่ยเขาให้ดูตัวอย่างนะสี่ที่นั่งแบบสบายๆสำหรับใครที่ชอบทำอาหารนะรู้อยู่แล้วถ้าเกิดมีครัวปิดนะเราทำกับข้าวทำอาหารแบบผัดทอดอะไรที่ควันเยอะๆเนี่ยได้อย่างสบายใจโดยที่กลิ่นและควันเนี่ยจะไม่ได้เข้าไปรบกวนในส่วนของห้องพักอาศัยนะครับซึ่งตัวเคาน์เตอร์ครัวตรงนี้โครงการเขาทำให้ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่รวมพวก hob กับ hood ตรงนี้นะครับเคาน์เตอร์ครัวที่เขาให้มาเนี่ยจะถึงข้างบนถึงประมาณนี้นะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างครบเลยทีเดียวนะครับตัวเคาน์เตอร์ครัวเนี่ยเป็นของ Modern Form นะครับอย่างกระเบื้องที่อยู่ในพื้นที่ครัวพื้นที่โซนใช้งานเนี่ยครับจะเป็นกระเบื้องที่มีความลื่นน้อยนะฮะค่อนข้างฝืดก็ถือว่าช่วย save เรื่องความปลอดภัย แต่ว่าพอพอถัดเข้ามาในโซนที่เป็นโซนพักอาศัยแบบนี้เนี่ยก็จะเป็นกระเบื้องค่อนข้างเงาเหมือนกันอันนี้ก็ทำให้ช่วยเรื่องของการเช็ดถูทำความสะอาดเนี่ยได้ง่ายแล้วก็ดูสบายตาด้วยนะครับห้องนี้ครับต้องบอกก่อนเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเขาขายแบบ ห้องเปล่าแต่ว่ามีเคาน์เตอร์ครัวให้มีวอลเปเปอร์ให้แต่ว่าเป็นวอลเปเปอร์สีพื้นสีขาวนะส่วนตัวแอร์เนี่ยในทุกๆห้องไม่ว่าจะเป็นในโซนของ living area dining area เนี่ยก็เป็นแอร์ที่เป็นแอร์แบบ conceal นะครับฝังฝ้าไปเลยนะครับรวมถึงห้องนอนทั้งสองห้องก็ให้แอร์แบบฝังฝ้าไปด้วยนะก็ถือว่าให้มาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะฮะสเปคระดับนี้นะในส่วนของ living area ค่อนข้างกว้างเลยนะครับระยะการวางทีวีกับโซฟาถือว่าค่อนข้างไกลนะจะวางทีวีจอใหญ่ๆก็ยังรู้สึกว่าดูได้อย่างสบายตาเนี่ยผมรู้สึกว่า character ของเขาความเป็นศุภาลัยเนี่ยมาได้อย่างชัดเจนนะฮะรวมถึงห้องนี้ความพิเศษนะนี่ถ้าเราดูนะครับ ด้านนอกเนี่ยมีระเบียงที่ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวนะอย่างตรงนี้เราสามารถเปิดออกจากโซนที่เป็นห้อง นั่งเล่นก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวระเบียงเนี่ยค่อนข้างทอดยาวไปถึงห้อง Master Bedroom ด้วย นั้นสามารถเข้าออกได้ สอง ทาง ส่วนของห้อง Master Bedroom นะครับนี่ก็โอ้ mood tone ดีมากๆนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกคือพอความสูงมันที่ที่ สาม เมตรเนาะพอแล้วเจอตัว conceal ที่เป็นแอร์อยู่ด้านบนเนี่ยมันรู้สึกมีความสบายตาอย่างหนึ่งเวลาเรามองผนังอะไรเงี้ยเราวางเตียงแบบ king size ได้สบายๆนะครับเนี่ยดูดิความกว้างเนี่ยครับค่อนข้างกว้างเลยวางเตียง king size ระยะปลายเตียงยังเหลือเยอะๆเลยนะฮะอันนี้เรียกว่าเหลือเยอะเดินแบบเดินเข้าออกสบายๆเลยนะครับแล้วก็สามารถติดตั้งทีวีแบบนี้ได้นะครับตรงนี้เองเนี่ยสังเกตว่าเราสามารถวางทำเป็นโต๊ะทำงานตรงนี้ได้ ถ้าเกิดเราจะทำเป็นโต๊ะแต่งหน้าอะไรได้ไหมจริงๆก็ยังได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกในคือโครงการเนี่ยเขาก็ออกแบบโซนที่เป็นโต๊ะแต่งหน้าเนี่ยอยู่ด้านในติดกับตัวตู้เสื้อผ้านะครับอันเนี้ยตู้เสื้อผ้าเขาก็ built-in มาให้ก็มีอารมณ์ความเป็น walk in closet เล็กๆนะนี่ สำหรับห้องน้ำนะครับในห้อง master bedroom ห้องนี้นะเขาให้อ่างอาบน้ำแบบนี้ไปด้วยนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ทุกห้องที่เขาจะให้นะครับเพราะฉะนั้นตอนที่มาดูเนี่ยลองเช็คกับทางเซลล์นิดนึงว่าห้องที่เราสนใจเนี่ยมีอ่างอาบน้ำแบบนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่ได้ให้นะครับผมก็ต้องบอกว่าจริงๆที่นี่เนี่ยเขาให้สเปคมาดีเลยมีเครื่องทำน้ำร้อนติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะอย่างห้องนี้ก็ทั้งห้องที่เป็นห้อง master แล้วก็ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำส่วนกลางเนี่ยในห้องด้วยนะครับก็ติดตั้งมาให้แล้วที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะผมชอบความกระจกเขานะครับแล้วก็กระเบื้องผนังที่เขาติดตั้งให้อันนี้สวยมากโดยเฉพาะกระจกเงาเนี่ยมีไฟมาให้เรียบร้อยเลยเชื่อว่าถูกใจคุณผู้หญิงหลายๆคนแน่ๆครับ
สำหรับห้องนอนที่สองเนี่ยก็เรียกว่าไม่เล็กนะครับวางเตียงขนาด queen size แล้วเนี่ยขนาดรวมพื้นที่ built-in ตู้เสื้อผ้าเข้าไปเนี่ยก็เรียกว่ายังมีพื้นที่เหลือๆนะครับผนังเนี่ยเขาก็ให้เป็นกระจกบานใหญ่ดูโปร่งดีครับ Supalai Oriental สุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับเป็นโครงการที่ต้องบอกว่าคุ้มมากๆโครงการหนึ่งในย่านสุขุมวิท สามสิบเก้า นะครับเพราะความเป็นโครงการที่ใหญ่ให้ส่วนกลางกันมาแบบครบๆพื้นที่เหลือเฟือไม่อึดอัดนะครับมีพื้นที่สีเขียวให้มากกว่า สาม ไร่ และที่สำคัญนะครับที่นี่เป็นโครงการที่ให้ที่จอดรถมากถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ราคาเฉลี่ยทั้งโครงการเนี่ยก็อยู่ราวๆประมาณสัก หนึ่งแสนสามหมื่น บาทต่อตารางเมตรนะครับเขาขายแบบ fully fitted นะฮะที่ให้ชุดครัว built in มาชุดครัวต้องบอกว่าดีเอามากๆเลยทีเดียวนะครับห้องพักเนี่ยก็ให้พื้นที่ใหญ่ตามสไตล์ศุภาลัยนะครับตลาดปล่อยเช่าย่านนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีนะมีลูกค้ารอเช่าอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะว่าความเป็นที่อยู่ย่านใจกลางเมืองอย่างพร้อมพงษ์เนี่ยมีแหล่งช้อปปิ้งมีแหล่งไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตที่สะดวกนะครับกลุ่มลูกค้าคนทำงานหรือกลุ่มครอบครัวชาวต่างชาติเนี่ยเรียกว่าเป็นที่นิยมมากๆนะครับถ้ามองเรื่องความครบความคุ้มค่าเนี่ยมองหาโอกาสในการสร้างยิวปล่อยเช่าที่ในเรทที่ดีนะ Supalai Oriental สุขุมวิท สามสิบเก้าเนี่ยถือเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆครับ